สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 ตุลาคม ก็เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเจ้านี้ XJ XJ ฝากมาล่าง 2 ฝากมา 10 หน่วยล่าง ฝากมา 2 ตัวเดียวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ฝากมา 6 สรุปแล้วผ่าน อดีตที่แล้วผ่าน ก็ขอบคุณมาก ต่อไปเจ้านี้ XJ อีกหนึ่งแนวทางล่าง 3 ตัว 895 895 895 เป็นแนวทางล่าง เจ้านี้ครับ โชติฝากมาเด่นล่าง 542 542 3 ตัว อดีตที่แล้ว 8 6 9 ผ่าน 6 แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา 542 ต่อมาเลยเจ้านี้แสงเดือน ฝากมา 0 1 2 4 0 1 2 4 ฝากมา 4 ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้นะ เจ้านี้ลูจิเลตนากา เดนล่า 90 90 อดีตที่แล้ว67แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา90 2ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาคุณไก่วุฒินันท์เจ้านี้ฝากมา164 14 16 18 40 48 64 67วิ่งบน6กับ4วิ่งล่าง1ต่อมาเจ้านี้ครับนะ ดับบนตัวเดียว เจ้านี้ก็ฝากมาอีก1ใบดับบน ฝากมาดับ9ดับ9ดับ9อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับ5ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมาดับ9ตัวเดียว ต่อไปเจ้านี้ ก็เป็นแนวทาง2ตัวบนตรงโต๊ะนะท่านแล้วก็3ตัว6 7 6 8 7 8 2 6 7 3 6 7 4 6 7 6 6 7 2 6 8 3 6 8 4 6 8 6 6 8 2 7 8 3 7 8 4 7 8 6 7 8ต่อมาใบนี้เอ้ยแนวทางล่าง2ตัว90 90นะ อดีตที่แล้ว67แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา90 2ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับ ต่อมาเจ้านี้แห่ง10ล่าง อดีตที่แล้วหลุดนะอดีตที่แล้วหลุด ในท่านใหม่ก็ฝากมา4 5 6 7 8 2 4 5 6 7 8 2ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลยหน่วยล่างนะฝากมา อดีตที่แล้ว หลุดนะ ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมา 901256 901256 แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา 6 ตัวเช่นกัน ต่อมาเลยเจ้านี้นะ แหงแหงหลักร้อย อดีตที่แล้วหลุดนะอดีตที่แล้วหลุดแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา 3 4 5 6 7 9 3 4 5 6 7 9 ต่อไปหลัก 10อดีตที่แล้วผ่านนะ อดีตที่แล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา1 2 5 6 8 9 1 2 5 6 8 9 ชมหลักหน่วยกันต่อ หลักน้อยอดีตที่แล้วผ่านนะ2แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา 3 5 6 7 0 2 3 5 6 7 0 2แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา 6 ตัวเช่นกัน หลักน้อย ต่อมาเลยเจ้านี้ ก็เจ้านี้ฝากมา ล่าง3ตัว6 8 0 6 8 0นะ อดีตที่แล้ว4 6 8นะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา680ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ ก็ฝากมาหน่วยบนนะ1 3 4 5 6 7 8 9 1 3 4 5 6 7 8 9 ต่อมาเลยเกษตรนาย่าเนาะฝากมา วิ่งล่าง5กับ9ฝากมาคู่52 56 59 92 96ฝากมา5คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก มาต่อการใบนี้ XJ นะ เด่นล่าง3ตัว251 251ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว695แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา251ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย